Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเสมอทุกคนนะเว้ยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game วู้ฮู้ ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> กับบ่ายๆมืดๆอย่างนี้นะครับอาจจะยังไม่มืดเท่าไหร่นะบ่ายๆเย็นๆดิ <laughs> ซึ่งผมว่างเล่นแล้วนะครับเพิ่งจะว่างเนี่ยตั้งแต่เช้ามานะครับ ตอนเช้าก็ทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ทีหนึ่งอ่ะ ไปใส่กันดีกว่า ไปดูดิว่ามีการแข่งขันอะไรมั่งนะครับ <laughs> ผมต้องเล่นแล้ว Clash of the Champion นะเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วนะแล้วก็ลีกนะสรุปผลลีกผมก็อยู่ rank Dominator นะครับ ก็คือ rank เพชรที่ทุกคนเข้าใจกันนั่นแหละครับ <laughs> ผมก็เรียก rank เพชรเหมือนกันแหละแต่ว่าพูดเป็นทางการหน่อยไงผมก็อยู่อันดับที่ 93 นะครับผมวู้ฮู้ ก็ยังไม่ว่างตีสู้เลย <laughs> จะตก rank แล้วเว้ยเอาไว้มืดๆนะครับเดี๋ยวมาตีสู้กันนะครับ ฝากดูติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ <laughs> อ่ะไป เย็นๆเล่นอะไรที่มันแบบ ไม่ง่ายอ่ะ <laughs> ดูสกอนนะโถเอ้ยมันจะง่ายไหมล่ะ 400 ฟ้าเลยเหรอ เลือด 1,600 มันจะดุดันไปไหนเนี่ยฮะเรื่องของเรื่องนะครับผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปแล้วกันเอาเลือดเยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็ ต้องเอากินพืชที่ โอ้โหโอ้โหต้องเรียกว่าอู้หูเลยนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็เอาโอ้โหกินเนื้อนี่ก็ไม่ธรรมดานะแต่ละตัวโอ้โห คุมพลังลบมันสุดๆเลยนะครับ ต้องเอาน้ำที่มันแบบไว้ใจได้ไปตัวหนึ่งนะครับถ้าไว้ใจไม่ได้นี่สงสัยคงจะโค่นยากนะครับอ่ะ ไปพอไหวแล้วล่ะไปลุย <laughs> ชิงการ์ดเงินมันเล่นอย่างกับชิงการ์ดทองนะครับเมื่อเช้านี้ผมชิงการ์ดทองผมว่ามันยังง่ายกว่านี้นะครับผมก็จะทำการเก็บ stack ไว้นะครับ <laughs> โจมตีชั้นสองฉันก็ไม่ตาย เห็นปากของฉันไหม ฉันลอยน้ำไปมา <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยไม่น่าเกี่ยวนะถ้าเหลือโจมตีหนึ่งเราก็ไม่ตายนะเปลี่ยนตัวตามนะปุ๊บ <laughs> ต้องป้องกันหน่อยไหม ไม่ต้องไม่จำเป็นป้องกันอะไร ตานี้แหละ <laughs> เฮ้ยโดนสองเราไม่ตายนะแต่ตะกี้มันเก็บเอาไว้อะเราเดี้ยงเลยนะครับ อุ้ยโอ้โหนี่ถ้ามันยับเราก็ไม่ตายเราอึด <laughs> ยังอยู่ ยับ ไม่ตายอึดไงก็บอกแล้วพี่มัน พันอึดอมตะ <laughs> เปลี่ยนตัวทันใดเลยนะครับถ้าไม่เปลี่ยนตัวทันใดนี่แพ้ได้ง่ายๆนะครับเมื่อกี้มันเปลี่ยนตัวมาโจมตีหนึ่งนะครับผมก็จะโจมตี1 2 3ก็พอแล้วเก็บไว้เพื่อนตายซะไอ้นกหลายสีนี่นะ มาทีเล็ก900เลยเหรอ <laughs> แต่นายต้องกัดทั้งหมด stack อ่ะเพราะว่ามันคิดว่าผมจะป้องกันนะครับ <laughs> นั่นไงแอกิโลทนได้ดีมากลูกพ่อมาเลย แค่นี้แหละเราก็มี5แล้วนะครับตัวสุดท้ายก็จะสบายๆนะกัด1กัด2กัด3นะครับแล้วก็เก็บไว้2โอเค กัดมัน ไม่นะเรียบร้อยไม่กัดด้วยอ่ะโหเอาปลายจมูกฟาด เรียกว่าเหยียดหยามทีเล็กสุดๆ <laughs> มาเลยกล้าไหมล่ะกล้าถีบไหมกล้าเว้ยโจมตี4นะครับ เอื้อแต่มันก็หมด stack ไปนี่แหละเราก็เล่นง่ายขึ้นนะครับถึงจะมีเลือด 1,600 แต่ stack เราเยอะเราก็ไม่กลัวเห็นไหมพี่บอกแล้ว ว่าพี่อึดพี่เป็นอมตะ ตั้งแต่ยกแรกพี่ยังไม่ตายเลยไม่เสียเลือดด้วย <laughs> หนี ออกมาตัวแรกก็ชนะไปแล้วนะครับ <laughs> ออกมาตัวแรกก็ยังอยู่ เอาต้องมีเด็กแก่เรื่อยไปอยู่ล่ำไปนะครับ <laughs> อะไรของมึงวันนี้โอ้พี่เฮ สู้เขาไม่ไหวแล้วพี่เฮ นี่ศึกนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะ จึ๊บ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 นั่นโอ้พี่เฮก็ไม่ได้ดื้อด้านมากนี่หว่าแล้วทำไมพี่เฮถึง จึ๊บเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้วโอ้โหไม่ได้มีหลาย stack <laughs> มีหลาย step นะพี่เฮเนี่ย จึ๊บอุ้ยเร็วมาก เกือบไม่ทันเนี่ยตะกี้ชึบ โอเค ยังทันอยู่นะครับ มาเลย สีสวยจะจัดเลยนะพี่เฮสีฟ้าเขียวนี่ <laughs> อย่างกับสีหลังคาบ้านเลยทีเดียว <laughs> แถม ผมทรง heavy metal นะครับ เฮ้ยชิบหายแล้ว <laughs> พลาดไปอันหนึ่งมาโถเอ้ย พี่เฮแกล้งโก ชึบอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเลยได้ DNA แค่150เลยมาโถเอ้ย พี่เฮตั้งใจจะให้ต้อง400มาโถได้แค่นี้ ป้า โอเค DNA ผมก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเหมือนพี่เฮจะรู้นะว่า DNA ผมมีน้อยนะครับไปลุยต่อดีฟ่าไหนๆก็ไหนๆนะครับนะมันจัดนกมาตัวแรกแล้วว่า <laughs> อ่ะ โอเคโอเคพอถูๆได้ใส่ไปได้นะครับแล้วก็เอา น้ำมันเล่นทีเล็กเจน2ไม่ธรรมดานะครับ เราก็เอาทีเล็กเจน1ไปปะทะโอเค ปะทะไม่ได้เราต้องใช้น้ำปะโถเฮ้ย เราก็มั่วไปใหญ่นะครับเราต้องใช้น้ำนะครับ จะไหวไหมเนี่ย damage เอาไหวนะครับแต่พลังโจมตีนี่ผมกลัวว่าพอนกหันมายับเนี่ยผมจะตายทันทีนะครับเอาตัวนี้ไปดีฝ่า <laughs> เอาไม่ชำนาญเท่าไหร่แต่ก็โอเคดีฝ่านะครับ แล้วก็กินเนื้อทีนี้ต้องเอาทีเล็กไปนะครับ ไปลุยทีเล็ก ฉันเลือกนาย ไป <laughs> มาเลยมีแค่200สินะเฮ้ยมันเปลี่ยนมายับเราจะตายไหม500เป็น7ไม่ตายโอเค <laughs> มาเลยกล้าหรือเปล่า เฮ้ยเอาเลยเหรอ <laughs> ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเกือบตายเนี่ยถ้าตาหน้านี่เราไปสว่างเลยนะ <laughs> ถ้าตาหน้าเราไปสว่างเลยนะ เจ้าน้ำล้มทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับต้องโจมตี1โจมตี2โอ้โหนายบังคับเรานะเนี่ยให้เราต้องเอาจริง นายบังคับเรานะนี่นะถีบก็ให้นะ ตานี้แหละสวยแล้วมันกัด1เองแต่มันเหลือสแต็ก1นะแต่เทิร์นหน้าเรามี3เหมือนกันว่ะ ตายแล้วลืมคิดไปเลยมันมีเลือดตรง 1,700โจมตี3ก็ยังล้มมันไม่ได้นะครับ <laughs> เล่นอย่างนี้นะครับป้องกัน1นะครับแล้วก็เก็บไว้2 <laughs> มาเลย แน่นมี3มันล้มแล้วไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อันน่ะโจมตี3เสร็จเราเลยโอ้ย โอ้ยมันฝามาปอด เสร็จโก <laughs> 1 2 3นะครับเก็บไว้เพื่อน3โอ้โห ชนะแบบง่ายๆนี่นะเจน2ทีเล็กเจน2นี่มันทำให้โอกาสการชนะของเรานี่เป็น 100% เลยนะครับ <laughs> ทีแรกยังลังเลอยู่นะครับอ้าวโดนทีบ4ตีมากโอเค <laughs> น้องกลัวทุกคนถึงนายจะรับบาทาไปแล้ว แต่ฉันนี่แหละจะแก้แค้นให้นายเองจัดการมัน <laughs> ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะยืนอยู่รอดตายซะ เงียบ กระเด็นโอ้โหช้าเหลือเกิน <laughs> ทำไมวันนี้นี่ภาพมันช้าเหลือเกิน <laughs> cutscene วันนี้ มันช้าเหลือเกินนะครับรู้สึกไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่ <laughs> ปกตินี่พอพูดไปแล้วนี่มันเงียบพอดีเป๊ะเลย <laughs> มันจะย่ามเรา มันเอาแต่เผ่าพันธุ์เนื้อมาทั้งนั้นนะครับผมก็จะเอาตัวนี้ไป มันกะเล่นน้ำเราให้หมดเผ่าพันธุ์ไปเลยนะครับเอาตัวนี้เอาตัวนี้ มันจะฟื้นทันลีกไหมเนี่ย <laughs> พวกมึงนี่จะฟื้นทันลีกไหมแต่ผมว่า ไม่เอามันแข็งแกร่งไปไม่เอา ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวก็จะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวได้พวกนี้ไม่ไหวไม่ไหวยังไงก็ต้องเป็นพันฝ่านะครับ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เอา ตัวนี้ไปเก็บทุกตัวโอเค <laughs> มาลองชุดนี้ดูก่อนนะว่าจะสู้ได้ไหมแต่ทีเล็กตัวแรกนี่600ฝ่าเลยนะแต่ว่าก็จะเหลือ300ไง ดูดิดูดิมาเลยนั่นไงเห็นไหมความดูดีเกินแล้วนะครับแต่เลือดเราน้อยฝ่าว่ะเรื่องของเรื่องนะครับ กัดฉันฉันก็ไม่ตายฉันอมตะอีกแล้ว <laughs> คาโปสุคัตนะผมชอบเจน2มากเลยแต่ก็ยังไม่ได้นะครับทำยังไงจะได้ก็ไม่รู้โอ้มันยิงกับทีเล็กอย่างเดียวเลยเนี่ยผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย ป้องกัน1แล้วก็เก็บไว้2นะครับ <laughs> กลัวตายเหมือนกันเนี่ยป้องกันใหญ่ โอ้ลูกนี้เก็บไว้หมดเลยก็ดีอ่ะโถ่เอ้ยเสียดายสแต็ก นะโจมตี2เสร็จโกเรายังอยู่ <laughs> โอเค แต่ฉันไม่โจมตีนายจนตายหรอกฉันจะบอกให้ฉันมีแผนการที่ชั่วร้ายกว่านั้น <laughs> โจมตี1พอโอเคเรียบร้อย <laughs> มี3แล้วสินะทีนี้แหละมันใส่3แน่มันโมโหจัดนะครับอ้าว เรียกว่าใจดีจัดจัด <laughs> ได้อีกดอกหนึ่งโอเคแล้วสแต็กเราก็เต็มนะครับ <laughs> ใจดีจัดจัดทีเนี้ยมันโมโหมันกัด4แน่กัด4ไปแล้วครับโปน้อย <laughs> เรายังมีไมโครอยู่นะครับ ไม่ต้องไปกลัวมันกัด1กัด2ทำไมชื่อไมโครก็ไม่รู้ตัวโอ้โหตัวยังไงยักษ์กระมานชื่อไมโครนะครับไมโครโปซอรัสนะครับ ไม่น่าเรียบร้อย <laughs> ก็ดูดิเทียบกับทีเล็กมันก็ไม่เล็กกว่าทีเล็กสักเท่าไหร่นะครับถึง มันก็เล็กฝ่าก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่เล็กมากนะถ้าพูดถึงนะครับ ใจดีจัดจ้าอีกแล้ว <laughs> มีเลือด1,700นะครับตัวนี้ก็ ป้องกันสี่โอเค <laughs> มาเลยกล้าใส่ไหมล่ะ นั่นกล้าใส่นะครับเพราะว่าทีเล็กนี่มันโมโหง่ายนะครับ <laughs> มันน่าจะใช่นะว่ามันโมโหง่ายนะครับ เราเหลือตัวสุดท้ายแล้วมันยังเหลืออีกตั้ง2ตัวนะครับโจมตี1โจมตีเฮ้ยต้องโจมตียัน3เลยเหรอเลือดมันเยอะเว้ยเดี๋ยวก่อน ไอตัวนี้มี เหลือ300นะครับ300เราต้องป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3นะครับผมต้องป้องกันถึง3เลยนะครับมาเลย เพราะว่าเลือดผมน้อยจะจัดเลยนะครับ นั่นไง <laughs> ถ้ามันไม่โจมตี4นี่เราก็ชนะยากกันเนี่ยมาเลย นั่นถ้ามันป้องกัน4เราเน่าคิดก่อนนะครับ ต้องคิดก่อนทำทำก่อนคิดมันอยากชนะโจมตีเลยบอทมันไม่ฉลาดขนาดนั้นเอาชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ยแพ้เลยอะโดเหลือเลือด100ฝ่าตายแล้วบอทฉลาดอะ แพ้เลยโอ้โหโดนกัดเงียบโอ้ยอะไรวะ เอ้ยแพ้เลยได้แล้วผมก็ได้แพ้ไปแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยคนเราก็ต้องมีแพ้ชนะกันบ้างนะครับ ทีนี้เดือดเลยประเด็นเดือดเกิดเลยนะครับ เอาตัวนี้เป็นตัวแรกอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจะไม่ให้อภัยใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็เอา นกไปตวงแล้วกันนี่แอบเย็บๆหน่อยนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ <laughs> เอ้ย ไม่เอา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 เอาตัวนกไปก่อนนะครับเพื่อไปเก็บสแต็กนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่มันจะทานได้กี่ยกวะเนี่ยนกเนี่ย ได้อยู่แล้วอ่ะไปเลย <laughs> นายทำให้ฉันเสียหน้า <laughs> ตอนนกคอหอยพอกมาสู้ซะแล้วปะโถเอ้ย ไม่คิดเลยว่าบอทมันจะฉลาดนะป้องกันสี่อย่างที่ดูปกติแล้วมันจะป้องกันแค่หนึ่งไอ้ป้องกันสองนะครับแล้วก็เก็บไว้สองนะครับ <laughs> เพราะว่าการที่มันอยากชนะมันจะต้องเล่นอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้แล้วเราต้องเก็บไว้อย่างงี้นะครับอ้าวมันป้องกันปะโถเอ้ยรู้งี้เราก็ป้องกันก็ดีอ่ะ นี่ถ้าโดนกัดผมไปเลยนะ ไปไหม ไม่กัดโอเค ได้แล้ว stack โจมตีหนึ่ง เรียก stack มันนะครับโอเค <laughs> วันนี้แหละ จะล้างบางพวกนายทั้งหมดโดยจิ้งจกน้ำของฉัน <laughs> โอ้ดีดีเจออย่างเงี้ยล่ะเด <laughs> ฉันนี่แหละจะล้างแค้นให้เผ่าพันธุ์ตะกี้ <laughs> ตายห่าหมดเช็ดเลย <laughs> มาเลย โอ้ใจเย็นมากวันนี้มันโอ้ไม่เย็นแล้วเว้ย <laughs> เงียบ บอกเพราะตอนเย็นๆไงทีเล็กมันอาจจะใจเย็นไงเพราะว่ามันกินอิ่มแล้วไง <laughs> ใช่ป่ะ <laughs> 1 2นะครับแล้วก็ ป้องกัน1 2ป้องกัน2ก็ พอแล้ว จัดการไม่ได้หมด โมโห นี่นะต้องให้ถึงมือมัตโตดอนนะครับ ไม่น่าเลยมัตโตดอนโซรัสต้องลงมาด้วยตัวเองเลยนะครับ <laughs> นี่มันการระดับโปงกูเลยนะเว้ยโจมตีสี่ ไม่ได้สะเทือนจะบอกให้ แกมึงอาจฆ่าเผ่าพันธุ์พี่น้องฉันตายให้หมด โมโหโมโหมากป้องกันสองพอ เดี๋ยวจะใช้ไม่ตายด้วยนะครับเพราะว่าความโมโห ตีแน่ฟาดหางก็ให้มาเลย <laughs> ต่อให้ร่างสุดท้ายฉันก็ไม่กลัว มาเลยทีแรก ทีแรกกันนาย เสียงลงเลยทีเดียว <laughs> โอ้ยมันรู้ว่าสู้ไม่ได้ครับโจมตีหนึ่งมาอ๋อจะใช้แผนสูตรตะกี้นะครับพลาดแล้วกูมี8มึงตายเลยเนี่ยกระโดดงับคอมันงับนี่โอ้ยเห็นตัวเล็กๆนี้กระโดดถึงคอเลยนะครับ ตาย <laughs> ชนะแล้ว แขนเด็ดจัด แล้วก็ได้การ์ดที่แม่งไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นการ์ดเงินทั้งหมดนะครับ แต่ก็เสียดายประชากรเหมือนกันนะจะตีลีกด้วยโอ้โหเดี๋ยวก็ต้องทิ้งระยะนิดนึงนะครับปัด <laughs> แม่งมีความผูกพันกับนกจริงๆช่วงเดือนนี้มานะครับ <laughs> ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยได้นกตลอดนะครับผมก็ว่าเป็นนกอีกแล้วครับ เฮ้ยไม่ใช่นกว่าหางของหมาโอเค <laughs> ก็ได้สัตว์โลกนั้นปีเอ้ยแต่ตัวนี้ผม level max แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค สิ่งที่ดีใจที่สุดก็คือ JW นี่แหละครับ45,000แล้วเฟ้ย <laughs> ยังไงผมว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะ ตีกันแบบกลมๆไปก่อนละกันเฮ้ยได้ตึกรามมาช่าง <laughs> หอดูดาวอะไรสักอย่างเนี่ยมั้งนะน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมนะแล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนต้องพูดว่าตอนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปตีลีอีกนะครับ See you again ทุกคนนะแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>